ถ้าเราเพิ่งเริ่มใช้ Power BI คำถามแรกก็คือ Power BI คืออะไร ถ้าลองแปลตามตัว BI มาจากคำว่า Business Intelligence ส่วนคำว่า Power คือการทำให้มันมีพลังมากขึ้น ถ้าแปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือมันเป็นโปรแกรมในการสร้างแดชบอร์ดหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ความเจ๋งก็คือมันดึงข้อมูลได้จากหลายๆซอส เช่นอาจจะดึงจาก Excel Access SQL Server หรือดึงผ่านจากอินเทอร์เน็ตก็ได้เช่นกัน ดึงแล้วก็มาประมวลผลตรงกลาง จะสร้างกราฟออกมาเป็นกราฟไฮโซแบบไหนก็ได้ แล้วก็แชร์ผ่านได้หลายช่องทาง เช่นอาจจะแชร์ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือแชร์ผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นกันนั่นเอง เดิมทีเนี่ยการทำโปรแกรมแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้โปรแกรมที่มันค่อนข้างไฮโซหรือว่าราคาค่อนข้างแพงมาก แต่ว่าคอนเซปต์ของ Power BI ก็คือ Self Service BI นั่นคือใครใช้ก็ได้ แปลว่าใช้งานง่าย มีความเป็น User Friendly มาก ๆ หรือถ้าเกิดว่าใครใช้ Excel ค่อนข้างคล่อง ซึ่งเราคล่องใช่ไหม ใช่ ก็จะใช้งานมันได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง คำว่า Power BI ที่เราใช้กันจะมีอยู่หลายรูปแบบ ผมใช้คำว่าแพลตฟอร์มแล้วกัน ตามความเข้าใจของผม ผมคิดว่ามันจะมีอยู่ 6 รูปแบบ แบบแรกเรียกว่า Power BI Desktop ตัวนี้คือโปรแกรมหลักที่เราใช้ในการทำงานจริง ก็คือเป็นโปรแกรมที่เราติดตั้งอยู่กับเครื่องเรานั่นเอง อันที่ 2 ชื่อว่า Power BI Service ตัวนี้คือการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ เช่นการใช้งานผ่าน Google Chrome Microsoft Edge หรือว่า Safari ก็ได้เช่นกัน ตัวที่ 3 ชื่อว่า Power BI Mobile ตัวนี้ชื่อบอกแล้วมันเป็นแอปบนโทรศัพท์มือถือเอง ซึ่งในความจริงเนี่ยเราจะใช้กันแค่ 3 ตัวหลักเท่านั้น ตัวที่ 4 มันชื่อว่า Power BI Report Server ตัวนี้จะมีความคล้ายกับตัวที่ 2 หรือว่าตัว Service ต่างกันก็คือ ถ้าเราใช้งานผ่านเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft หรือว่าใช้งานผ่าน Cloud ก็ใช้เป็นตัว Service นั่นเอง แต่บางคนมองว่า เอ๊ะ ใช้งานผ่านเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft มันจะปลอดภัยหรือเปล่า แล้วก็เรามีของเราอยู่แล้วนะครับ งั้นใช้เซิร์ฟเวอร์ของเราก็ได้ ก็ใช้เป็นตัว Power BI Report Server นั่นแปลว่าถ้าใครใช้ตัว Service จะไม่ใช้เซิร์ฟเวอร์ หรือถ้าใครใช้เซิร์ฟเวอร์จะไม่ใช้ตัว Service ตัวที่ 5 ชื่อว่า Power BI Report Builder ตัวนี้จะใช้ในการสร้าง Report ประเภทหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า Paginated Report แต่ว่าเป็นฟีเจอร์ของ Power BI Premium ซึ่งคอร์สนี้คงจะไม่พูดถึง ตัวที่ 6 ชื่อว่า Power BI Embedded หรือว่าชื่อเก่าเรียกว่า Power BI REST API ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เป็น Developer ในการเชื่อมต่อ BI เข้ากับแอปต่างๆนั่นเอง ซึ่งในคอร์สเนี่ยเราจะเน้นกันแค่ 3 ตัวแรกเท่านั้น ถ้าเราแบ่งเป็นตามแหล่งที่อยู่ของมันนะครับ จะแบ่งออกมาได้เป็น 2 ฝั่งซ้ายกับขวา ฝั่งซ้ายหรือว่าตัว Desktop Report Server แล้วก็ตัว Report Builder เนี่ยจะอยู่บน On Premise หรือว่าอยู่บนเครื่องเรา หรือว่าอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของเรา แต่ว่าฝั่งด้านขวาก็คือตัวที่เป็น Service Mobile แล้วก็ Embedded เนี่ยจะอยู่บน Cloud นะครับ แบ่งออกมาเป็น 2 ฝั่งแบบนี้นั่นเอง มาดูกันว่าแล้วแต่ละแพลตฟอร์มนั้นทำงานสัมพันธ์กันอย่างไร ผมจะเน้นแค่ 3 ตัวแรกนะก็คือตัว Desktop Service แล้วก็ Mobile ขอเริ่มจากตัว Desktop ก่อนละกันซึ่งเป็นตัวหลักในการใช้งาน เจ้าตัว Desktop นะครับจะทำได้แทบทุกอย่างเลยก็คือดึงข้อมูลมาจากหลายๆซอสนะครับดึงมาประมวลผลมาเขียนสูตรมาสร้างกราฟ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งอารมณ์มันคล้ายกับเป็นไฟล์ Excel ของเราไฟล์หนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราส่งไฟล์เนี่ยให้กับคนอื่นแปลว่าคนนั้นน่ะก็จะได้ข้อมูลไปทั้งหมดเลย แล้วก็ทำอะไรต่อก็ได้ ซึ่งก็จะไม่ work ใช่ไหมครับ ทางแก้คือเราไปแชร์ผ่าน service หรือไปแชร์ผ่าน mobile ดีกว่า ข้อดีก็คือเวลาเราดูผ่าน service หรือว่าดูผ่าน mobile เนี่ยคนที่ดูเนี่ยก็จะแค่ดู แต่ว่าจะไม่ได้ข้อมูลไป หรือว่าเราสามารถจำกัดได้ว่าคนนี้จะเห็นข้อมูลอะไรได้บ้างนั่นเอง นั่นแปลว่าเราใช้เดสก์ท็อปให้เสร็จเสียก่อน แล้วก็ Publish ข้อมูลเนี่ยไปที่ Service กับไปที่ Mobile นั่นเอง คราวนี้พอเรา Publish ไปที่ Service ปุ๊บ ใน Service เนี่ยสามารถสร้างสิ่งหนึ่งได้ ชื่อว่า Dashboard มันจะมีความต่างระหว่างคำว่า Dashboard กับคำว่า Report Report เนี่ยเราจะสร้างใน Desktop แล้วก็ส่งไปทั้ง Service กับไปทั้ง Mobile แต่ว่าใน Service จะสร้างมาเป็น Dashboard และดูได้ทั้งใน Service และ Mobile เดี๋ยวเราจะมาคุยความต่างระหว่าง Report กับ Dashboard ตอนเรียนเนื้อหาเรื่องของ Power BI Service แล้วกันนะครับ